ไปน้ำตกกับกวินกัน วินไปหาเก็บปูกับหอย ทุ่งนาอู้
โอ้ ตรงนี้สดชื่น
ท้องทุ่งนามีปลาไหม มาใส่เบ็ดบอกกวิน
ตรงนี้สดชื่นมากเลยแม่
ใช่ มีปลาบ่
อุดมสมบูรณ์ สวนจะมีปลาแต่ไม่มีแต่ว่า
อ๋อกวิน น้ำมันก็ไหลลงตรงนี้นะวิน
พี่เหวยถือให้หน่อย
เนี่ยแล้วมันก็ออกตรงนู่น
พี่เหวยถือให้หน่อย
ปะเข้าไปเบิ้งหอยตรงนู่นปะ
ไป
ไปกัน เออ น้ำตกหรือน้ำไหลเนี่ย
น้ำไหล มาน้ำตกอยู่ทางนี้
อ๋อมันก็ไหลลงไหลลงทุ่งนา
เหมือนมันมีตัวอะไรไหล ตรงนี้มันก็จะเปียกนิดหน่อย ข้ามมาเลย ลอย
อันนี้เป็นคันแท่หน้า เป็นคันแท่หน้า
นี่น้ำท่วมแล้ว เฮ้ยเจอปู หลังเจอปู
เจอปูเหรอ มาเก็บมาเลย เอาใส่กระคูมา ไปเร็วไปดูน้ำตกใหญ่กัน กวิน
ที่แฉะๆแบบนี้จะมีปูเยอะ
อ๋อ แบบนี้จะมีปูหลายบ่ครับ โอ้ ตอนนี้กวินหาปูบ่ โอ้ พี่เหมยว่ามีน้ำตก แม่ก็เลยย่างมาตามหาน้ำตก
นี่ไง
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำล้นให้หน้า น้ำล้นให้หน้ากวินเห็นปูอีกแล้วบ่ กวิน เห็นปูอีกแล้วบ่ครับ
ลองน้ำออก
มาเร็ว มาเบิ่งน้ำตกใหญ่ของพี่เหมยนี่ คุณน้ำไหลว่าซั่น โอ้ น้ำล้นให้หน้า เย็นสบาย กวินมาเล่นน้ำตกเร็ว
แม่ อันนี้คือน้ำล้นไทยนาใช่ไหม
น้ำล้นให้หน้าไม่ได้เอิ้นว่าน้ำตกดอก ฝนตกแห้งน้ำก็เลยล้นให้หน้า
อุ้ย
บ้านก็สิมีหอยมีปู ตรงนั้นก็มี
ตรงนั้นน้ำตกเป็นบ่
ไปเบิ่งตรงนั้นปะ
ไม่น่าท้อง
มีหอยบ่
ไป
เห็นปูด้วยบ่
จะพาแม่ไปดูเอง
มีอยู่บ่ ปูน้อยบ่กวิน
เหมือนเห็นปูแต่ไม่
ได้ได้จักโตแล้วเบิ่งเนี่ยปูนั่น อู้
ใส่น้ำก็เลยไม่เห็นชัด
อู้ ได้ลูกพร้อม ได้ลูกปูพร้อม ป้า
ประสบการณ์เดินนาครั้งแรกก็ตกลง
ประสบการณ์เดินนาครั้งแรก
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
สามสิบสี่
อันนี้ก็น้ำตกเล็ก โอ้ น้ำที่เป่งจาก ให้นี่ไปให้พุ่นตัวนี่ นี่ จุดนี้คือจุดเป่งน้ำไปให้พุ่น
โว้ เอ้า มันบ้อง เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไหนขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่ อีกระปูน้อยบ่อู้ใบบุญคือบ่มาหาอีกระปูน้อยกับไอวินเนาะ ใส่แม่เบิ้งแน่อีกระปูตัวเป็นๆเป็นจังได โอ้นี่บ่ลูกอีกระปูน้อย
เออ
กวินจะไปเลี้ยงมันบ่
เออ
ใส่ใส่ เออเอาลงในคุไว้เอาลงในคุไว้ ไปบ้านนี่ไปต่อ มีอีกบ่นออีปูมันยังบ่ใหญ่ เราต้องเอาไปเลี้ยงก่อนนี่อีปูหน้าเขาเอิ้นอีปูหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกระปูน้อย เฮ้ยแม่ก็จับได้เฮ้ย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 
เฮ้ยแม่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 เอาใส่เลย
เฮ้ยได้ได้ไปไปไปกัน
ไป
นี่นี่นี่ตัวนึงนี่นี่
ตัวใหญ่จัง
นี่นี่นี่อ้าวินวิน
เอาใส่อะไรแม่เอาใส่เลย
ใส่คูเลยบ่
อือฮะ
อุ้ยมันไตมันไต
อือ
ค่อยๆว่างเฮ้ยน้ำไหล
โห หา คุณหาหมดแล้วแม่
ตรงนี้หาแล้วบ่
หาแล้ว
หาแล้วติ อู้น้ำไหลแบบ
ที่เหมือนเขาไปไหน
น้ำไหลเนาะ
ที่เหมือนเขาไปไหนแล้ว
โอ้ น้ำตรงนี้ไหลแห้งมากวิน
มันไหลทั้งวันเหรอแม่
แม่นแล้วครับ ไหลลงให้หน้า แล้วมันก็สิไหลตามคลองมาเรื่อยๆนี่คลองน้ำ ก็ไหลเข้าต้นป่าปามเฮาพร้อม เฮ็ดให้ดินน้ำอุดมสมบูรณ์ กวินไปกัน โอ้ปาล์มเฮาก็ต้นใหญ่แล้วเด้อเนาะทุกคน พู้นป่าปาล์มเฮา โอ้ปีนี้ปาล์มเฮาก็ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์ ปาล์มนี่บ่แม่นสิห้าปีหกปีแล้วบ่ทุกคนจื่อบ่ได้เนาะ ปลูกแต่ปีห้าห้าหก แปดปีเก้าปีได้ผลได้เก็บหลายรอบแล้วเด้นี่ ปาล์มเฮา ได้เก็บหลายรอบแล้ว ต้นปาล์ม แต่ตอนนี้ยังยังบ่ทันได้ เพิ่งเก็บ หน่วยมันไปยังบ่ทันได้ออกหน่วย ต้องใส่ปุ๋ย อีกสักหน่อย เนาะป่าปาล์มเฮา เอ้ยกวินปูปูปูกวิน
จับจับ
มามาเก็บปูให้แน่เร็วๆปูหน้าปูหน้า
มันออกเหรอ
ปูมันออกกับโคเร็ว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  ได้บ่ได้บ่ เอาอีกตัวนึงอีกตัวนึง โอ้หนีบเราว่ามันหนีบมือเด้อฮู้วิธีจับปูอยู่มันบ่ เออเก่ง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  โอ้ กวินจะเอาไปปล่อยบ่ครับ
เออ เออ ที่ไปจับปูตรงนั้นอ่ะปูมันหนีแล้วอ่ะเพราะไม่เรียกกวิน
ไหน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  อ๋ออย่าโทษแม่ได้ไหม เขา
เฮ้ยแม่อย่าเหยียบไส้เดือน
อุ้ยอย่าไปจับมัน
มันจะปล่อยมัน
อย่าไปจับมันไส้เดือนน่ะ อย่าไปจับมันลูกไส้เดือนมาเร็ว มามามาหาตรงนี้แล้วมันอาจจะมีมาไตมา ปะกวินปะ ไปดูตรงนั้นกัน กวินไปดูตรงน้ำไหลตรงนั้นปะมันจะได้ไหลเยอะปะ มาเร็ววิน
ไม่ได้ใส่รองเท้า